เนื่องจากตัวแทนในทีมบอสโอมเยอะ มันมีเทคนิคหนึ่งที่เราจะเปิดไลน์กลุ่มของวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ เปิดวันนี้แล้วก็ลบวันนี้ แล้ววันจันทร์ก็เปิดใหม่ คือเป็นกลุ่มประจำวัน กลุ่มประจำวันก็คือเราจะส่งลิงก์ให้กันทุกวัน พอส่งลิงก์ให้กันทุกวันเสร็จ ตอนเที่ยงเนี่ยไลน์กลุ่ม ห้อง training IMT ทีมบอสโอม วันนี้ประจำวันศุกร์เนาะเวลาเที่ยงเที่ยงถึงบ่ายโมง เที่ยงถึงบ่ายโมง ช่วงนี้เบื้องต้นพอเปิดห้องมาปุ๊บ MC ก็จะมารับเข้าห้องแล้วก็จะเล่าให้ฟังว่าวันนี้มีใครจะมา present สินค้า มีใครจะมาแนะนำมีใครจะมาแนะนำเรื่องสินค้าคนแรก คนที่สองก็จะแนะนำวิธีการใช้ระบบหลังบ้าน และก็ต่อด้วยอาจารย์โอมจะมา training พิเศษแบบ private course สำหรับตัวแทนอาจารย์ และพอเราได้รับลิงก์เราก็จะจิ้มลิงก์เข้าไป พอจิ้มลิงก์เข้าไปแล้วก็เปิด เปิดเสร็จแล้วเราก็จิ้มเข้าร่วมกลุ่มแล้วก็จิ้มแสดงกลุ่ม พอจิ้มแสดงกลุ่มปุ๊บเนี่ยเราอ่ะจะเปิดห้องตอนเที่ยง เช้าๆเนี่ยใครอยากเข้าไม่เข้า หรือใครจะเข้าตอนเที่ยงก็ได้ ทีนี้ด้วยความที่ว่าคนประมาณ100 200 300 500จะเข้ามา มันก็จะมีการแจ้งเตือน ตึ้ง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 บ่อยๆ เพราะฉะนั้นปิดเสียงแจ้งเตือนตัวเนี้ยจะช่วยได้ ทุกวันเราจะมากดออกจากกลุ่มเลยนะคะสำหรับกลุ่มประจำวันสำหรับกลุ่มประจำวันแล้วพอเข้าเสร็จ ถ้ามีคนโทรสมมุติมีคนก็เมื่อกี้เปิดให้ดูวิธีการโทรกลุ่ม วิธีการออกจากไลน์กลุ่ม เดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งให้ดูค่ะ